ออกไปเจอฟ้า ไปเจอทะเล เจอภูเขา ไม่ต้องหวั่นเศร้า ไม่ต้องระวังเศร้าใจ
เสียงไก่ป่าขันนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ตอนนี้บ่ายแล้วครับ มาหลบฝนนะครับ เพื่อมาจะหลบฝน ไปครับ หาที่ตั้งแคมป์ ผูกเป ก่อไฟ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยก่อนครับ กะว่าจะหาที่เหมาะข้างหน้า เสียงไก่ป่าขันสนั่นนะครับ ยามนี้นะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราได้ที่พักแล้วครับ เรากะจะพักกันตรงนี้นะครับผม ตรงลานหินนี่แหละครับ เราจะผูกเปก็ได้นะครับ หรือว่านอนตรงลานหินนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวสักหน่อยครับ เดี๋ยวเราก่อไฟครับ ผูกเป ตอนนี้ร้อนครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ยังเปียกอยู่นะครับ ยังเปียกยังชุ่ม วันนี้วันที่ 17 ครับ เมษายนครับผม 64 ครับ ทั้งแมงวันทั้งยุงนะครับผม ช่วงนี้ยุงเยอะนะครับ เข้าป่าครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ยากันยุงครับ ยาจุดกันยุง ยาทากันยุงครับ ยากินกันยุงครับ ยากินกันยุงนี่เพื่อนๆ ก็ล้อเล่นกันนะครับ ยากันยุงครับ เข้าป่าครับผม ยาจุดกันยุง ยาทากันยุงครับ ช่วงนี้ครับ เริ่มมีฝน เริ่มยุงเยอะนะครับ ตามป่าตามดงนี่อยู่ลำบากครับผม เพราะว่ายุงเยอะขนาดครับผม ต้องออกมาอยู่ที่โล่งๆ ประมาณนี้นะครับ ยุงถึงจะน้อยหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราก่อไฟครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงครับผม ตอนนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผม มากับพี่คนนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังครับผม การมาคนเดียวอันตรายครับ ช่วงนี้ฝนตกและเริ่มมีงูครับผม งูเยอะนะครับ งูที่มีพิษนะครับผม ที่หลักเลยนะครับผม งูกะปะนะครับผม อันตรายสุดนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เวลาเหลียวดู เวลาเหลียวนะครับผม เมื่อก่อนที่มาการอึ่งกะ งูสามเหลี่ยมนะครับ ตัวเท่านี้ครับผม โอ้ครับ มันก็อยู่ที่สถานที่สิ่งแวดล้อมนะครับผม อาหารอุดมสมบูรณ์มันถึงจะโตขนาดนี้ได้นะครับผม โอ้โหครับ พอเห็นแล้วกะ ยื้อครับ เดี๋ยวครับผม อันตรายนะครับ โดยเฉพาะงูกะปะนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อยู่ตามใบตองใบไม้แห้งนะครับผม ฉกกัด โอ้ ไม่รู้ตัวครับ ตัวนี้มีลูกน้องครับ มา ลูกน้องก็มาครับ ดำ น้องก็มากำลังสำรวจพื้นที่ครับ เดี๋ยวรอสักหน่อยครับ เย็นสักหน่อยเดี๋ยวเราก่อไฟครับผม จะละมีเพิ่งกินหรือบ่นะครับ เพิ่งฝนตกครับ อาจจะมีกบ มีเขียด มีอึ่งแถวๆ นี้ เดี๋ยวรอฟังเสียงตอนแลงครับผม รอเสียงตอนเย็น ร้อนครับตอนนี้อากาศ ข้างหน้าครับ วิวข้างหน้าเป็นทิวเขาครับผม ตรงนี้ก็รับลมพอดีนะครับ อากาศถ่ายเทครับ ยุงเผื่อก็จะน้อยลงนะครับผม ถ้าอยู่ในป่าในดง โอ้ ยุงเยอะครับ ยุงเยอะ ก่อไฟไม่ยากครับ หาฟืนเล็กๆ ก่อนครับ ค่อยเติมเชื้อไฟด้วยฟืนใหญ่นะครับ ครับผม เราก่อไฟจะให้อยู่บนร่มครับ ส่วนเปลเราจะให้อยู่ใต้ร่มนะครับ เวลาควันมาจะได้ไล่ยุงครับผม แล้วก็สังเกตนะครับ เวลาเราก่อไฟครับ เราจะไม่ก่อกลางลานหินนะครับ เพราะว่าก่อกลางลานหินจะเกิดความร้อนครับ เกิดความร้อนแล้วหินจะแตกเป็นเศษเล็กๆ นะครับ กระเด็นกระดอนใส่เฮาได้นะครับ เฮาก็หลีกเลี่ยงมาก่อกองไฟตรงข้างๆ ลานหินนี้นะครับผม ตอนนี้ 6 โมงครับ ไก่ป่าขันสนั่นครับ เสียงไก่ป่านะครับ ทั่วป่าแล้วครับผม เยอะครับแถวนี้ไก่ป่านะครับ ระหว่างทางนะครับ แล่นกันกระจุยกระจายครับ ดิ้นคนครับ ตกใจคนนะครับ พอดีผมย่างมาเดินมา แล่นบินกันแล้วครับ ไก่ป่าครับผม เยอะครับ เยอะ เยอะจริง เดี๋ยวคืนนี้เราก็นอนแบบไม่ต้องกางผ้าใบนะครับ <coughs> นี่รับบรรยากาศเต็มๆ ครับผม เดี๋ยวเรานอนเบิ่งดาว คาดว่านะครับ ดาวจะเต็มท้องฟ้านะครับ เรามานอนป่าครับ ซึมซับบรรยากาศดีๆ นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวค่ำจะน้อยนะ เราหุงข้าวครับ ข้าวครับ หุงข้าว ข้าวหนึ่งส่วน น้ำสามส่วนครับ ครับผม ลืมหรือว่าครับ พอน้ำหยุดเดือดก็สุกเลยนะครับ แป๊บเดียวสุก วางไว้ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ไม่นานครับ น้ำเดือดรอ สุกแน่ ฟังเสียงเดือดนะครับ เสียงเดือดเงียบ สุกทันทีครับ เดือดแบบดุเดือดครับ เร่งเร่งเดือดนะครับ สุกแน่นอนครับ พอดีพี่มันได้อึ่งมานะครับ สี่ห้าตัว เอาปิ้งครับ ปิ้งกินครับ ข้าวอะไร ข้าวเจ้า <laughs> ปิ้งอึ่งกับข้าวเจ้าครับ เบิ่งจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เรียบร้อย สุก แม่ ด่วนทันใจนะครับ ร้อนสิครับ สุก 1,000,000% ครับ ว้าว นี่ครับ ข้าวสวยครับ ข้าวสวย แป๊บเดียวครับ ปิ้งอ่างครับ ข้าวเจ้า มังเอาเหมือนตายบัด ปิ้งอ่างกับข้าวเจ้าเลยครับ งานเด้อ เป็นมีเคยกินพอดี ครับผม เอาปิ้งซะก่อน กินดิบไม่ได้นะครับ ปิ้งก่อนได้ ยาน อ๋อ เกลือก็ลืมครับ มีแต่น้ำปลา โอเคครับ เดี๋ยวเราจิ้ม คนยัง การปิ้งการย่างนะครับ ไม่ใช่ถ่านนะครับ บ่มีนะครับ ใช้ไฟลุกๆ ครับ ไม่แนวนะครับ ใช้ถ่านนะครับ ไฟลุกๆ ไหม้นะครับ ต้องใช้ถ่าน นี่ครับ ถ่านแดง แบบนี้ก็แป๊บเดียวครับ ไฟลุกครับ แป๊บเดียว ถ่านเยอะ เดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวรอ น่าจะอีกสักหน่อยนะครับ ได้ที่นะครับ นี่ครับ เหลืองเลยครับ เห็นไหมครับ เหลืองสวยนะครับ ที่เห็นเขาปิ้งย่างไก่ย่างไฟลุกๆ ท่วมๆ นี่ การแสดงนะครับ จริงๆ คือต้องใช้ถ่านอย่างนี้นะครับ การปิ้งการย่างนะครับ จะได้ไม่ไหม้นะครับผม จะได้ไม่ดำครับ การแสดงครับอันนั้นนะ <laughs> ต้องใช้ถ่านแบบนี้นะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ นะครับ สีสันครับ เหลืองนะครับ เหลืองสวยครับ ปิ้งใส่ถ่านนะครับ โอเคครับ กิน มานี่ ปิ้งอึ่ง เด้อ เข้าเด้อ เดือดรถ หอมกลิ่นก้นหม้อ แป๊บเดียวสุก มา มาครับผม ปานเผลอ ปิ้งอึ่งเข้าไร่ครับ มาได้ อาหารแห้งครับวัน ต้องน้ำรอง อาหารแห้ง ชมบรรยากาศไปพร้อมนะครับ ทั้งเดือนทั้งดาวนะครับ เต็มครับวันนี้ ยุงครับ อยู่แบบนี้โล่งๆ แบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับ มีเฉพาะยุงหัวค่ำครับ ครับ ยุงไอ้ก่อนแจ้งครับ เห็นแก้เสื้ออยู่แบบนี้เนี่ย บ่มียุงนะ ที่โล่งๆ ครับ ถ้าอยู่ในป่าในดงยุงเยอะครับ ลูกน้องกินทีหลังครับ <coughs> กินก่อนครับ อากาศตอนค่ำนี่จะยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวดึกจะเป็นอากาศเย็นๆครับทีนี้ โอเคครับผม อันนี้เปลครับวันนี้ครับ เป็นเปลผ้าร่มนะครับ ฤดูร้อนนะครับผม ถ้าเปลมุ้งนี่กันยุงได้นะครับ แต่ว่าเข้านอนข้างในเปลไม่ได้ครับ เข้านอนข้างในมุ้งนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับผม อุณหภูมิข้างนอกกับอุณหภูมิข้างในมุ้งนี่ต่างกันครับ ข้างในจะร้อนครับ ข้างนอกนี่จะอากาศเย็น เย็นกว่า ทางที่ดีครับ เปลวันนี้กับยากันยุงนะครับ จุดหลายๆ ยากันยุง ยาทากันยุงนะครับผม ครับ ถ้าหนาวครับ กลางคืนครับ เราสามารถนอนชั้นที่ 2 ได้ครับ อันนี้สามารถห่มได้นะครับ ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นเปลมุ้งครับ ยุงกัดครับ ยุงกัดหลังครับ เจาะทะลุนะครับ ยุงกัดนะครับ เปลนี่คือเราทายากันยุงครับ แล้วก็ไอ้จุดยากันยุงเอาครับผม อากาศข้างนอกจะเย็นกว่าในมุ้งครับ ฤดูร้อนครับ เปลมุ้งนี่อยู่ลำบากครับผม นอกจากดึกอีหลีนะครับ อากาศเย็นๆถึงจะนอนได้นะครับ ก็ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม หนึ่ง ที่สองไปพุ้นละครับ แต่นี่คือเป็นเปลผ้าร่มครับ ถ้าหนาวครับ นอนชั้นที่ 2 ครับ ตัวนี้สามารถเป็นผ้าห่มได้ครับ นี่นะครับผม ชั้นที่ 2 นะครับ แล้วก็ห่มครับผม ถ้าหนาวครับ ห่มได้ครับ ห่มได้ทั้งตัวนะครับ ครับผม ถ้าหนาวนะครับ ยุงกะ ถ้าอยากกะยุงครับ ถ้าอยากกะยุงครับผม เป็นเปลสองชั้นนะครับ ผ้าร่มครับ ถ้าฤดูร้อน เราจะไม่ค่อยใช้เปลมุ้งครับ เพราะว่าเปลมุ้ง อุณหภูมิข้างในมุ้งนี่ โอ้ ร้อนครับ ร้อน นอนไม่ได้ครับ แถมยุงจะเจาะหลังนะครับผม นะ เปลมุ้งเขาก็เอาไว้ยามที่อากาศเย็นกว่านี้ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรา นอนเบิ่งดาวครับเบิ่งเดือนเบิ่งดาวครับผมกินอิ่มแล้วเขาครับ นอนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวสักหน่อยก็คือแล้วรับครับผม เดี๋ยวรอชมบรรยากาศพรุ่งนี้ครับ โอเคครับผม ถึงยุงจะน้อยนะครับ แต่กันไว้ก่อนนะครับ จุดยากันยุงนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เสียงไก่ป่าครับ ไกลๆเลยครับ สนั่นครับ เมื่อคืนอากาศเย็นนะครับ ลุกมาใส่เสื้อนะครับ ตอนดึกนะครับอากาศเย็น ไก่ร้องใกล้ๆเลยครับ ตรงนี้เลย นะครับ เป็นไอขึ้นมานะครับ ฝนตกเมื่อวานนะครับ เสียงนก โพระดกนะครับ ร้องตอนเช้าครับ โอเคนะครับผม เอามาซึมซับบรรยากาศกันพอประมาณครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ต้องกลับแล้ว สังเกตนะครับ วิธีการผูกเปลด้วยต้นไม้ต้นเดียวนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บของครับ โอเคครับผม ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคงเป็นโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาสัมผัสบรรยากาศนะครับ นานแล้วครับไม่ได้ขึ้นมาครับผม ก็โอเคครับ ฟังเสียงนกเสียงไก่ขันนะครับผม บรรยากาศธรรมชาติครับ นอนแบบดิบๆเลยนะครับ แบบไม่ต้องกางผ้าใบนะครับผม ชมดาวชมเดือนนะครับ เมื่อคืนหลับไปพร้อมกับตอนเฮาชมเดือนชมดาวครับ หลับไปตอนไหนมิวเมอร์ครับ ไม่รู้ตัวครับ โอเคครับ สำหรับเช้านี้ครับผม เก็บของเรียบร้อย ดับฟืนดับไฟนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ เราคงได้พบกันใหม่นะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เสียงนกครับผม ไม้ล้มครับ พายุนะครับ อันตรายนะครับ ผูกเปลใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ต้นไม้เล็กๆ ยังหักนะครับผม ต้นไม้ใหญ่เนี่ย โอ้ ครับ ไก่ป่าขันครับ ใกล้ๆเลยครับผม ข้างหน้าครับ ไก่ป่าครับ ไปครับ ไป มา บินแล้ว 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 ร้องใกล้ๆกันเลยนะครับ ไก่ป่าครับ สนั่นแหละครับ ดงแถวนี้ คือคืนแล้วครับ มีน้ำ มีฝน สัตว์ป่านะครับ นี่ครับ ต้นไม้หักนะครับผม ง่าไม้หัก พายุเข้านี่นะครับ อันนี้เป็นร่องน้ำนะครับนี่ น้ำไหลเมื่อไอ้ฝนเซาะนะครับนี่ มันนั้นนะครับ มันทางน้ำไหลครับนี่ เสียงนก เสียงนกสุดทางนะครับ เวลาเดินกลับนะครับ